ไอเดียไคเซ็นของเรื่อง safety นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างของตัวเขาจะมีท่อ ฝาท่อนะฝาท่อที่ทำจากเหล็กทำจากเหล็กทีนี้ฝาท่อที่เหล็กเนี่ยเราคงจะเห็นพวกตามฝาท่อกทมใช่ไหมครับก็จะเป็นตัวใหญ่ๆ พอเป็นตัวใหญ่ๆเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาจะยกขึ้นมานะเพื่อทำการ maintenance เอ่ยเพื่อจะทำการ ทำความสะอาดเอ่ยอะไรต่างๆนะครับไอ้เจ้าอย่างตัวอย่างในรูปเนี่ยก็คือว่าฝาท่ออันหนึ่งนะมาทำจากเหล็กเนี่ยก็หนักถึง ห้าสิบ กิโลด้วยกัน การยกก็จะยากนะครับก็จะมีประเด็นแน่ของตัวความปลอดภัยเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำการแก้ไขนะครับปรับปรุง improvement นะครับ kaizen นะครับโดยการแบ่งเป็น สี่ ชิ้น จาก ห้าสิบ ก็แบ่งเป็น สี่ ชิ้นนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ทำให้ตัวแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยก็น้ำหนักเบาขึ้นพอเบาขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยไอการจะ maintenance เนี่ยแทนที่จะต้องใช้คนเยอะๆ หรือว่าต้องใช้ตัวรอกที่จะยกขึ้นไปนะครับก็ไม่จำเป็นละก็สามารถใช้คนที่ว่าเนี่ยครับดึงมาทีละฝาดึงมาทีละฝาแล้วก็สามารถที่จะลงไป maintenance ได้โดยที่คนทำงานก็เกิดความปลอดภัยหลังเหลืองก็จะไม่จำเป็นต้องมาปวดลงปวดหลังนะครับ ก็ไม่มีอันตรายจากการที่มีของหนักๆทับอีกต่อไป